ทุกสิ่งที่เราทำถูกควบคุมโดยสมองของเรา 95% ของการกระทำของเราทุกๆวันเนี่ย มันเป็นไปโดยอัตโนมัติหรือที่เขาเรียกว่าออโต้พายลอตมีแค่ 5% เท่านั้นเอง 5% ที่เราสามารถควบคุมมันได้จริงๆ ตั้งแต่เราเกิดมานะ สมองจะบันทึกข้อมูลทุกๆอย่างเลย พ่อแม่เป็นยังไง บ้านสังคม สมองบันทึกไว้ บันทึกไว้ แล้วเอามารันชีวิตเราแบบออโต้พายลอตเพื่อประหยัดพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครโตมาในครอบครัวที่จนเหมือนตัวเองเนี่ยนะ สมองของเราเนี่ยอาจจะถูกตั้งโปรแกรมความจนไว้ตั้งแต่เด็กๆเลย ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำยังไง มันก็ไม่รวยสักที ทำไมมันหลุดออกจากความจนไม่ได้ อยากให้ลองเปิดใจฟังคลิปนี้ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรีโปรแกรมสมองให้เดินออกจากความจนให้ได้ ตามหลักวิทยาศาสตร์ของ Harvard แล้วก็ Stanford สมองของเราเนี่ยมันเป็นสมองยุคดึกดำบรรพ์นะ ซึ่งมันมีหน้าที่หลักแค่อย่างเดียวก็คือป้องกันไม่ให้เราตาย แต่ไอ้สมองยุคดึกดำบรรพ์แบบเนี้ยพอมาอยู่ในยุคสมัยนี้ สมัยใหม่แบบนี้เนี่ย นี่แหละเป็นสิ่งที่ป้องกันเราไม่ให้เดินออกจากความจน เพราะทุกครั้งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิต สมองจะจดจำไว้ว่ามันคือความเสี่ยง เพราะว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราต้องไปเจออะไรใหม่ๆ ถ้าเราต้องไปลองอะไรใหม่ๆ มันมีความเสี่ยงเยอะ และความเสี่ยงมันทำให้เราตายได้ เพราะฉะนั้นมาถึงในยุคปัจจุบันนี้สมองก็ยังเป็นแบบนี้ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิต มันจะแปลให้ทันทีว่านี่คือความเสี่ยงและความเสี่ยงคือความตาย แต่ว่าอันนี้แหละทำให้เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเนี่ยมันยากเหลือเกิน อย่างตอนเด็กๆอ่ะตัวเองโตมากับครอบครัวที่จนแม่เป็นหนี้ตั้งแต่เด็ก แล้วเราเห็นแม่ทำงานอ่ะ ทำงานทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน แล้วในสมองของเด็กเนี่ยมันจำนะ แต่ว่ามันคิดวิเคราะห์ยังไม่ได้ ความจำของเด็กอย่างเราก็คือว่า เราเห็นแม่ขยัน แล้วมันรอดมาได้ ถึงจะเป็นหนี้เด็กมันจะยังแยกไม่ได้ เพราะฉะนั้นขยันสำหรับเราแปลว่ารอด แล้วเวลาที่แม่หยุดทำงานเมื่อไหร่ เราเห็นทันทีว่าแม่คือเครียด เพราะว่ามันเงินไม่พอจ่ายบิลเนาะ เงินไม่พอกับค่าใช้จ่าย สมองในความเป็นเด็กของเราก็โน้ตไว้แหละว่า หยุดเนี่ยมันคืออันตราย และสมองยุคดึกดำบรรพ์อะเนาะ อันตรายคือตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอโตมาสมองเนี่ยมันได้เก็บเอาไอ้พวกนี้แหละมารันชีวิตเรา กลายเป็นว่าดิฉันก็เป็นคนขยันขยันขยันอยู่ตลอด เมื่อก่อนเนี่ยตอนทำธุรกิจอะก็เป็นคนขยัน เราก็ขยันทำตัวให้ยุ่งยุ่งไว้ตลอด แล้ววันไหนที่เราหยุด เราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจขึ้นมาทันที เราจะรู้สึกผิดขึ้นมาทันที อันนี้แหละที่สมองมันควบคุมเรา มันส่งสัญญาณให้เรารู้แล้วนะว่า เฮ้ยเนี่ย อย่าหยุด หยุดแล้วอันตราย แต่ตัวเองก็ยังโชคดีที่มันมีเหตุการณ์ ไอ้ความล้มเหลวในชีวิตอะไรก็ตามแต่ที่มันเข้ามา ที่มันทำให้ทุกข์มากๆถึงต้องหยุดคิด พอเรามีเวลาที่เราหยุดคิดน่ะ เราเลยได้ไปปรึกษาที่ปรึกษาทางธุรกิจ จนเราได้ค้นพบว่า เฮ้ย จริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องไปยุ่งอะไรขนาดนั้น หลังจากที่ตัวเองได้ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดของสมองเราใหม่ รีโปรแกรมสมองของตัวเองใหม่นะ หยุดคิดเนี่ย และเราได้เรียนรู้ว่าถึงตอนนี้เราไม่ต้องยุ่งยุ่งยุ่งทำงานเหมือนเมื่อก่อน เราก็สามารถหาเงินได้เหมือนเมื่อก่อน ตัวเองทำธุรกิจฟู้ดทรัคขายเครปเนาะ เมื่อก่อนเนี้ยเราจะรับงานสากกะเบือยันเรือรบอะเรารับแม่งทุกอย่างให้มันยุ่งยุ่งเข้าไว้แล้วรู้สึกว่ามันดี มันมีเงินเข้ามาหมุน แต่พอคุยกับที่ปรึกษาทางธุรกิจ เขาชี้ให้เราเห็นเลยว่า งานไหนที่เราลงแรงเยอะกำไรน้อย แล้วงานไหนที่เราลงแรงน้อยแล้วกำไรเยอะ แล้วเราทำยังไงถึงที่จะได้งานที่มันกำไรเยอะๆให้มากเข้าไว้ และไอ้งานไหนที่ต้องลงแรงเยอะกำไรน้อย เราก็ไม่ต้องทำ แค่นี้กำไรดีเหมือนเดิม แต่งานทำน้อยลงทุกคน คือตัวเองก็ไม่เข้าใจว่าไม่รู้อะไรมันมาบดบังสมองที่ชาญฉลาดของฉัน จนฉันไม่รู้ จนฉันแค่ทำงานให้มันยุ่งยุ่งยุ่งเข้าไว้ทุกวัน สิ่งแรกเลยอะที่จะช่วยทุกคนเดินออกความจนได้ก็คือการกล้าลองสิ่งใหม่ แต่สมองในยุคดึกดำบรรพ์ของเรา การลองสิ่งใหม่คือความเสี่ยง และความเสี่ยงคือความตาย เพราะฉะนั้นมันจะไม่กล้าลองสิ่งใหม่ ตัวเองอะตอนที่ทำฟู้ดทรัคใหม่ๆอะที่ปรึกษาก็ให้ list ของบริษัทใหญ่ๆที่โอเรกอนเนี่ยมา แล้วก็ หน้าที่ของเราก็คือต้องโทรไปหาเขาเพื่อที่จะเสนอฟู้ดทรัคของเรา เพื่อที่เราจะไปขายที่บริษัทเขา เชื่อไหมว่า แค่คิดเท่านั้นน่ะ แค่คิดว่าจะทำเท่านั้นน่ะ นอนไม่หลับไปตั้งหลายวันน่ะ แล้วพอจะแบบโทรอ่ะ คือใจสั่นตึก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 แล้วก็เหงื่อแตก นี่แหละ อันนี้แหละคือสัญญาณที่สมองส่งมาให้เราว่า อย่าทำมันเสี่ยง เดี๋ยวตาย แล้วตัวเองก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำไง เฮ้ย มันยากอะเราเลยสมองเราก็เลยเปลี่ยนว่า เอ้ย อย่างนั้นอีเมลแทน ขนาดแค่จะอีเมลลูกค้าเนี่ย ฉันก็แบบ ไม่กล้าว่าแบบกระสับกระส่าย แค่จะอีเมลลูกค้ายังไม่กล้าเลย การไปทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ในยุคสมัยใหม่ที่มันจะช่วยให้เราก้าวหน้า แต่สมองยุคดึกดำบรรพ์ดัน ไปแปลงว่าทำอย่างนั้นแล้วมันจะตาย และมันจะสร้างเหตุผลดีๆ เฮ้ยอย่าทำเลย อย่าทำเลย เพื่อให้เราหยุด Harvard เขาเรียกสิ่งนี้ว่า resistant loop หรือว่าแรงต้านอัตโนมัติ ซึ่งมีทุกครั้งที่เราต้องการจะเปลี่ยนพฤติกรรมทำอะไรใหม่ๆ Harvard Health เนี่ยเขาบอกว่าสมองเนี่ยมันจะเชื่อทุกสิ่งที่มันคิดขึ้นมา เขาเรียกว่า cognitive fusion เพราะฉะนั้นถ้าเกิด you มี reaction ว่าสมองบอกว่าให้หยุดเนี่ย ต้องถามตัวเองอะ อย่างตัวเองก็ต้องมานั่งถามตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าเราแบบ อีเมลไปหาลูกค้าเนี่ย ผลเสียมันคืออะไรอะ เขาจะ say no แล้วยังไงเหรอ เขาจะกระโดดออกมาจากอีเมลมาฆ่าเราให้ตาย คือเราจะตายจริงๆหรือเปล่า เราต้องย้อนถามสมองกลับไป เขาก็เลยบอกว่าเราจะรีโปรแกรมสมองเนี่ย เราต้องถอยออกมาเหมือนเป็นคนนอก แล้วมองย้อนกลับไป ถ้าใครเคยฟังพุททอกพุทโธนะ พี่อ้อยพี่ฉอดเนี่ย จะมีหลายครั้งที่คนโทรเข้ามาแบบ แฟนไม่ดี ตบตี หรือว่านอกใจ เราควรที่จะเลิกกับเขาหรืออยู่ต่อไป แล้วพี่พี่ดีเจก็จะแนะนำ บ่อยครั้งที่บอกว่า เออเราลองถอยกลับออกมา เราลองคิดซิว่าถ้าอันเนี้ย ไม่ใช่เรา แต่เป็นน้องสาวของเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราจะบอกให้เขาไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะถ้าใครมองมาจากข้างนอก มันก็เห็นง่ายๆเลยว่า ถ้าแฟนตบตี ถ้าแฟน นอกใจ ใครจะบ้าไปอยู่ต่อ แต่พอเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆอะ เรา ไม่สามารถบอกตัวเอง ได้ อันที่สองถ้าเราจะเดินออกจากความจนได้สิ่งที่เราต้องทำคือการเรียนรู้ต่อเนื่อง ขอบอกข่าวร้ายกับทุกคนไว้ตรงนี้เลยว่าสมองเนี่ยมัน มีแค่ 2% ของน้ำหนักตัวของเราแต่มันใช้พลังงานถึง 20% เพราะฉะนั้นถ้าอยู่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆสมอง ไม่อยากทำ เพราะมันใช้พลังงานเพิ่มขึ้น การเรียนรู้อะไรใหม่ๆคือความเสี่ยงแล้วสมองยุคดึกดำบรรพ์ของเราการทำแบบนี้เสี่ยงคือตายเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าใครไม่รู้จักที่จะ เทรนสมองของตัวเอง มันยากอะที่เราจะเดินออกจากความจนได้อะ แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถฝึกสมอง ให้มีความเชื่อ แบบใหม่ได้ ดร.แคโรล จาก Stanford เนี่ยเขาบอกว่าคนที่เชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนได้เนี่ยสมองจะสร้าง neural pathway ใหม่หรือว่าเส้น ทาง ใหม่ๆที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้อย่างตัวเองตอนที่เริ่มเรียนรู้การลงทุนบอกเลยนะว่ามันเหนื่อยแล้วมันยากแล้วมันก็ไม่อยากทำสมองไม่อยากทำเลย แล้วรู้สึกว่า ทำไปก็คงไม่ได้ผลอะไรคือสมองมันจะมีหาเหตุผลมาให้เราหยุดอยู่เรื่อยๆแต่เราสามารถเปลี่ยนได้โดยที่อย่างของตัวเองก็จะเป็น โอ๊ยเรียนการลงทุน สมองหาเหตุผล108มาบอกแล้วเนี่ย เรียนลงทุนตลาดทุนในอเมริกามันยากนะมันมีตั้งหลาย section you จะเรียนได้หรอ you จะทำได้หรออย่าทำเลยดีกว่าเพราะอะไรประหยัดพลังงานเนาะแต่ตัวเองบอกตัวเองทุกวัน เฮ้ยมันเรียนยากแต่เราค่อยๆเรียนไปทีละนิดได้การเรียนรู้การลงทุนเป็นการศึกษาเพื่ออนาคตของเราถ้าเราไม่อยากทำงานหนักไปตลอดชีวิต สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญคือสุดท้ายอะไอ้แรงต่อต้านที่แบบอย่าเลยอย่าเลยอะไรเงี้ยพอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆคุ้นเคยคุ้นเคยบอกสมองไปเรื่อยๆเธอต้องเปลี่ยนเธอต้องเปลี่ยนเธอต้องทำเธอต้องทำ วนไปซ้ำไปเอ้ยสุดท้ายเนี่ย สมองมันก็ยอมรับของมันไปเอง อันที่สามถ้าเราจะ ออกจากความจนได้ สมอง ของเราต้องหัดคิดระยะยาวอันเนี้ยโคตรพีคคือว่า สมองของเราในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ย มันจะไม่ชอบคิดอะไรระยะยาวมันจะชอบคิดระยะสั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายคนว่าไม่รู้จักวางแผนการเงินในระยะยาวคือสมองในยุคดึกดำบรรพ์มันจะให้ความสำคัญกับวันนี้มากกว่าพรุ่งนี้เพราะว่าในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยถ้าเราไม่หาอาหารวันนี้ พรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีแล้ว ตอนนี้ในยุคสมัยนี้คนเรา ถ้าเราได้เงินมามันอยากให้เราใช้ทันที ด้วยการหลั่งสารให้ความสุข หลั่งโดพามีนออกมา ถ้าฉันวันนี้มีเงิน ฉันไปช้อปปิ้ง ฉันมีความสุข นี่คือสมองคน มันจะคิดแค่วันนี้ มันไม่อยากคิดไปถึงพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง train สมองของเราทุกคน ให้รู้จักคิดถึงวันพรุ่งนี้ ให้รู้จักวางแผนอนาคต พอทุกคนรู้แบบนี้แล้วก็คงไม่น่าแปลกใจหรอก ทำไมคนจำนวนมากมันถึงไม่มีเงินเกษียณทุกคน ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักวางแผนเพื่ออนาคต ก็สมองมันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าวันนี้ทุกคนรู้แล้วเนี่ยอยากให้ลอง train สมอง ให้หัดวางแผนอนาคต เทคนิคที่ตัวเองใช้เป็นประจำเลยก็คือ delay gratification ทุกคน วันนี้ถ้าอยากจะซื้ออะไร เราก็จะบอกตัวเองว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งซื้อ หยุดสักพักหนึ่งก่อน ค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาดูว่ายังอยากได้อยู่ไหม อันนี้ก็คือ delay ออกไป แล้วก็พอพรุ่งนี้มาถึงตัวเองก็จะบอกตัวเองว่า เฮ้ยเนี่ย ถ้าเราซื้อของสิ่งเนี้ย เราต้องกลับไปทำงานกี่ชั่วโมง แล้วถ้าเราทำงาน 3 ชั่วโมงสมมุติเพื่อให้ได้ของสิ่งนี้มา เราเอาเวลานั้นอะไปเที่ยวเล่นกับน้องหมาดีกว่าไหม ฝึกไปแบบนี้แบบนี้ตอนหลังตัวเองไม่ซื้ออะไรเลย วันนี้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยู่ก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ พูดใหม่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าสมองมันจะเปลี่ยน Harvard เขาเรียกสิ่งนี้ว่า neuroplasticity คือสมองมันเปลี่ยนแปลงได้ อยากมีชีวิตใหม่ก็อย่าลืมโปรแกรมสมองใหม่ให้มันเข้ากับยุคปัจจุบันเนาะ วันนี้ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเรานะ มี Product ที่มาจากรูปถ่ายที่ตัวเองถ่ายจากการเดินทางไปที่ต่างๆในโอเรกอนเนี่ยแหละ กับน้องหมา น้องคี น้องวิกเตอร์ แล้วก็น้องเบล ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วก็ซื้อของจากช่องของเราได้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ